ก่อนอื่นเลยเราก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ที่เราใช้วันนี้นะครับ เป็นAndroid TV Box นะครับผม ยี่ห้อ MXQ Pro 4K นะครับผม เป็น Android 10.1 นะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะมา Unbox อุปกรณ์นี้ก่อนนะครับ อันนี้อุปกรณ์นี้ผมสั่งมาจากทาง Shopee นะครับ ด้วยราคา 500 กว่าบาท โอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกัน โอเคนะครับ แกะออกมาแล้วหน้าตากล่องจะเป็นแบบนี้ ตรงนี้จะเขียนว่า Android 10.1 นะครับ เดี๋ยวเราดูรูปร่างกล่องกันนะครับ จะเป็นประมาณนี้ ที่ Make in China นะครับ ก็จะมี สัญลักษณ์ คุณภาพต่างๆ เดี๋ยวเรามาแกะข้างในดูว่ามีอะไรกันบ้าง เปิดกล่องดูเลย เปิดออกมาก็จะมี กล่องนะครับ Android Box นะครับ รูปร่างหน้าตาดู ดีมาก หนึ่งอย่างนะครับ แล้วก็มี สาย AC adapter นะครับ อันนี้เป็นหัวเสียบได้เลย ไม่ต้องแปลงใดๆ โอเคเนาะ แล้วก็มีสาย HDMI มาให้ 1 เส้นนะครับ แล้วก็มีรีโมทครับผม รีโมทคอนโทรลของเขา อ๋อ ไม่มีนะครับ ไม่มีถ่านมาให้ ใช้ถ่าน AAA นะครับ 3A เนาะ โอเค ประมาณนี้ คู่มือหรือ manual มาให้นะครับผมว่าอุปกรณ์ใช้งานยังไงบ้าง User Manual มีขั้นตอนต่างๆนะครับ Wi-Fi Function แล้วก็ LAN Hotspot อะไรอย่างนี้นะครับ มีประมาณนี้ หลังจากแกะกล่องดูอุปกรณ์แล้วนะครับ เราก็มาดู อุปกรณ์กัน อันนี้ตัวหลักๆเลยก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เอาตรงๆว่าพลาสติกก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เนาะ เหมือนเบาๆ มันก็จะมีช่องสล็อตมาให้นะครับ อันนี้ก็เป็นช่อง SD card นะครับ 1 ช่อง แล้วก็มี USB 1 2 3 แล้วก็อันนี้ USB 4 นะครับ แล้วก็นี่เป็น AV น่าจะเป็นสายเสียบเนาะ เป็น HDMI เนาะ แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นไว้เสียบ LAN จะได้ไม่ต้องผ่าน Wi-Fi แล้วก็ช่องนี้จะเป็นช่องเสียบสาย AC adapter นะครับ โดยรวมหน้าตาก็ โอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวจะมาลองประสิทธิภาพว่ามันใช้ได้ดีขนาดไหน โอเคนะครับ หลังจากที่เรา unbox เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาติดตั้งอุปกรณ์กันนะครับ โดยเราจะต่อสาย HDMI นะครับ เข้ากับด้านหลังทีวี แบบนี้ ไม่ยากนะครับสำหรับคุณผู้หญิงก็ทำได้นะครับ แล้วก็ ช่องสาย AC ที่เป็นสายไฟนะครับ เราก็จะต่อมา ประมาณนี้นะครับ ไม่ยากไม่ยาก พอเสียบแล้วก็จะมีไฟสีน้ำเงินขึ้นมานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลอง set up อุปกรณ์กันว่าจะใช้เป็นยังไง โอเคนะครับ หลังจากติดตั้งเครื่องเรียบร้อยแล้ว หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ เสียบกับทีวีเรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวขั้นต่อไปเราจะ set up เราเลือกไปที่ Setting นะครับ ลองดู อันดับแรกเรา set Network ก่อนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราติดตั้ง Wi-Fi เรียบร้อยแล้ว มันก็จะมีสัญญาณ Wi-Fi ขึ้นด้านซ้ายมุมซ้ายนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันอื่นกันว่า พอต่อ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วสามารถใช้ยังไงได้บ้าง โอเคนะครับ เข้าไปที่ My App เนาะ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบที่ YouTube ก่อนว่าสามารถเล่นได้ไหม โลโก้ขึ้นมาละ โอเคนะครับ พอเข้ามาหน้า YouTube ก็จะมี ช่องรายการต่างๆ ให้เราลองเลือกดู แต่มันก็จะมีหน่วงๆหน่อยนะครับ ก็ไม่ได้เร็วปืดปาดเหมือน Smart TV เนาะ เดี๋ยวเราลองมาเลือกดูสักอย่างดูเนาะว่า เป็นยังไงบ้าง ก็ใช้งานได้นะครับผม ภาพก็คมชัด ผมว่าน่าจะขึ้นอยู่กับสัญญาณ Wi-Fi ด้วยนะครับ โอเคนะครับ พอลองเล่นไปเล่นมามันก็จะมี ให้เพิ่มอุปกรณ์นะครับ เหมือนสมมุติถ้าเราเข้ามาหน้าแรกเราจะได้เจออุปกรณ์นั้นเลย สมมติผมจะเพิ่ม YouTube เข้าไป แล้วก็ Chrome แล้วก็ Netflix นะครับ ก็ประมาณนี้ ที่จะเพิ่มแล้วก็ Play Store นะครับ โอเค มันก็จะมาเพิ่มข้างหน้าเลย ก็จะได้เข้าง่ายขึ้นนะครับผม สำหรับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ถ้าจะโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มนะครับ ก็ต้อง sync ที่เป็น Gmail ก่อนนะครับผม ครับ พอเรา ล็อก Account ที่เป็น Gmail เรียบร้อยแล้วเราก็จะเข้ามาสามารถโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มได้นะครับผมในนี้นะครับ โอเค ที่ผมซื้อกล่องนี้มาก็เพราะว่าอยากดูDisney Hotstar นะครับ แต่รู้สึกว่าจากดูรีวิวหลายที่แล้ว ถ้าโหลดจากในนี้มันจะดูยากครับ มันจะเป็นลักษณะของการดูเหมือนมือถือ เราจึงต้องเข้าไปโหลดที่เว็บเบราว์เซอร์นะครับผม โอเคนะครับ ลิงก์ก็จะเป็นตามด้านบนเลยนะครับ เพื่อใช้ในกับ Android TV นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับผม โอเคนะครับ โหลดมาแล้วก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ ให้กดมุมขวา install ที่เครื่องได้เลยนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตั้งแล้ว หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนกับทีวี Smart TV ทั่วไปเลยครับ ที่เป็นสามารถดูได้นะครับ โอเคครับ เข้า Hotstar ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เผื่อจะมีอะไรดีๆมาให้ชมอีกนะครับ